กล้องก็ยังบ่ทันได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย วันนี้กินซุปบักมี่ ซุปขนุน เดี๋ยวจะเอามาให้เบิ่งเด้อ ขนมขนุนกระป๋อง นี่พี่น้อง อยู่เมืองนอกเขาจะเขียนแจ็คฟรุตเนาะจ้ะ ก็คือว่าแจ็คฟรุต เขาจะเขียนก็เป็นภาษา แต่เป็นภาษาฮอลแลนด์เนาะค่ะ เขาบอกว่าอยู่ในน้ำเกลือ แต่ก็บ่ได้เค็มเด้อพี่น้อง บ่ได้เค็มเด้ แบบนางแมวซื้อมาทั้งหมดน่ะสี่กระป๋อง กระป๋องละ 99 เซนต์จ้า อยู่ลีโด ถ้าใครอยู่ฮอลแลนด์นะคะ ไปที่ลีโดนะคะ จะมีเนาะ ช่วงนี้นะ มันจะมีเห็ดรวมนำพี่น้อง แต่ว่าเห็ดรวมเนี่ยนางแมวไปบ่ทันเขาหมดก่อนจ้า ซึมข้าวเหนียว <laughs> ติ๊บใหญ่ๆ จ้า แล้วก็ไก่ทอดบ่มีหม่องวาง เอาไว้นี่ซะก่อน ไก่ทอดก็ได้ อันเนาะ ก็คือนางแมวเอามาป่นใส่กับอันนั้นพี่น้อง เอามาป่นใส่กับปลาทู แล้วก็บ่ได้ใส่อันงา บ่มีงา นางแมวลืมซื้องา ยังว่า ก็แซ่บคือกันพี่น้อง มา นานมากที่ไม่ได้กินนะคะ ซุปขนุน มาเด้อพี่น้อง แซ่บ แซ่บมาก คำใหญ่ๆ โตๆ เลย ลืมบอก ผักเนี่ยก็มีแค่พริกหวาน หมากแตง แล้วก็แรดิชจ้ะ สะระแหน่สองยอด เก็บอยู่สวนมาใส่ ค่ะ อร่อย เขาจะทำเป็นชิ้นแล้ว วิธีทำบ่พี่น้อง วิธีทำอะ ยูทูบจ้ะ วิธียูทูบเลยพี่น้อง ตามยูทูบเลยจ้ะ เขาจะดัดแปลงเอาแบบใดก็ได้ค่ะ ดัดประยุกต์เอา เพิ่นแนะแนววิธีการให้ เฮาก็ไปประยุกต์เอาของเฮาเองนะคะ อยากกินอะไรในยูทูบเลยพี่น้อง แซ่บ รับรองว่าไม่ผิดหวังจ้า แซ่บมาก สะระแหน่ หอมหอม กำลังขึ้นอยู่สวนน่ะ กุ้ยช่าย สะระแหน่ ผักแพวคือสิบ่รอดพี่น้อง ยังบ่ได้โทรหาแม่ข้อยอยู่ แม่ข้อยมาจากเมืองไทย ครับ เวลากินน่ะแซ่บอย่างเดียวเลยพี่น้อง แซ่บอย่างเดียว <laughs> กินแล้วนะ แต่ก็แซ่บจริง แล้วแม่เอาพริกสด กระเทียม หอมแดง เอาไปย่างนะจ๊ะ มาตำ ปลาทูย่าง เอามาแกะ เอาตำรวมกัน ต้มปลาทูใส่แล้ว เราก็เอาบักหมี่ลง ใช่ เมนูแบบนี้ที่แบบว่าใฝ่ฝันเลยพี่น้อง สำหรับคนต่างแดนเนาะ อันนี้ก็นานๆ มาเทื่อได้พี่น้อง บักหมี่ ร้านเอเชียบ่แซ่บ มันแข็ง นี่ไม่แข็งเลย อร่อยมาก ไปแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นำแหน่เด้อจ้า ก็ขอให้ทุกคนร่ำๆรวยๆนะคะ ถูกหวยรางวัลที่ 1 ขอให้คลิปปังๆเบิดสุขุสุขคนนะคะ แตกแสนแตกล้านเบิดทุกคลิปเลยจ้าเด้อ กาแฟทางยูทูบเนาะค่ะ นางแมวเนาะค่ะ แต่ทางแฟนเพจก็จะเป็นน้องแมวนะจ๊ะเนาะ ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่ สวัสดีค่ะ